มาตามหนูอ่ะ
พี่อะทำอะไรพี่ทำอะไรหนูเหรอพ่อก็เลยมาเนี่ย
<laughs> โอ้โห
เราจะกินข้าวกันสองคนไหมเนี่ย เอาไงทำได้ไหม
คนนั้นใครอ่ะ
ใครอ่ะ
แม่ใคร
เพื่อน
เว้
เพื่อน
ย
เพื่อนเพื่อน
ปะ
เราขออนุญาตแล้วนะคะเราไม่ได้ละเมิดสิทธิ์นะคะ อนุญาต
โอเค
พูดว่าอนุญาต
อนุญาต
นั่นแหละ ก็รูปอาจจะมีเท่านี้นะคะเราไปที่ไลน์เลยดีกว่าค่ะ
เราไม่มีเราไม่มี
นี่นะคะ ไลน์ของโอ๊ตนะคะ
เห็นไหมมีแม่เบสบัญชี
ซีนี่คือใคร
ลูกค้า
เอาลูกค้าขอโทษค่ะลูกขอโทษนะคะ นางเบสคำสิงโอ้ฉายากูเต็มเลย
ไม่ก็นี่ไง
นางไฮมันเมมว่านางไฮ
ไม่ก็ตั้งชื่อเพื่อนไงว่านางหมดเลยไม่มีก็บอกอยู่ในไลน์ไม่มี
อุ๊ย พี่โอ